สูญพันธุ์อันตรธาน กี่กับการเกินใครได้พบเห็น ด้วยภัยร้ายล้าวผลาญสร้างกระเซ็น ขอทุกท่านอย่าเป็นดังเช่นเรา We will save world save life คณะกองเชียร์สีเขียว สวัสดีค่ะ คณะกองเชียร์สีเขียว ขออัญเชิญบทเพลงประจำสถาบัน ประจำสถาบันสามสี่ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบางวัว แหล่งรวมตัวของชาวไทยฝ่ายศึกษา ชาวบางวัวร่วมก่อตั้งกำเนิดมา เพื่อลูกหลานชาวประชาได้อาศัย มาตรฐานดีและฝีมีคุณภาพ เราร่วมสร้างตาตึงมีหวั่นไหว คุณธรรมนำความรู้สู่เส้นชัย เราพร้อมใจยึดมั่นในอธิปไตย บาบันมานะอดทน ทุกๆคนเร่งสร้างความดี เราละกันชนะและพี่ อุทิศความดีเทศบาลหนึ่งบางวัว เรือน้ำเงินแผ่วพางสว่างไสวัยขจรไกลมุ่งก้าวไปที่ใฝ่ฝัน ชาวบางวัวและร่วมใจไว้ร่วมกัน ศิษย์ทุกคนจงยึดมั่นกตัญญู บาบันมานะอดทน ทุกทุกๆคนเร่งสร้างความดี เราละกันชนะและพี่ อุทิศความดีเทศบาลหนึ่งบางวัว โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบางวัว เราไม่กลัวสร้างรากฐานให้มันคง ชาวบางวัวจะอยู่อย่างยืนยง พวกเราจงรวมแรงรักสามัคคี ชาวบางวัวจะอยู่อย่างยืนยง พวกเราจงรวมแรงรักสามัคคีห้าหกเจ็ดแปด
ลงสนาม ลงสนาม ลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใครเรามาเชียร์มาชิงชัยไม่มีใครหาสู้เรามาเชียร์เป็นแรงช่วยด้วยใจของพวกพ้องสีเขียวจะได้ครองความเป็นหนึ่งเหนือใครความเป็นหนึ่งเหนือใคร ดีดกระเด้ง สีเขียวเก่ง ใครมาเบ่ง กระเด้งออกไป ลีดกระเด้งกระเด้งกระเด้งสีเขียวเก่งเก่งเก่งใครมาเบ่งเบ่งเบ่งกระเด้งออกไปบัดเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูบัดเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูลูบได้คำได้ลูบได้คำได้แต่อย่าเอาไม้แย่รูอย่ารูอย่ารูอย่ารู เจ้านกน้อย เจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา เจ้าทะลาเล่นลมสมฤดี บินบินบินทะลาทะลาเล่นลมบินล่องบินลอยบินทะลาทะลาเล่นลมบินล่องบินลอยเย้ยฟ้า ท้าดิน ได้ยิน ถึงสวรรค์ ปิดนรก เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์ พายุ พระอาทิตย์ อิทธิฤทธิ์ สีเขียวผู้พิชิตเย้ยฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์พายุพระอาทิตย์อิทธิฤทธิ์สีเขียวผู้พิชิตหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง โอทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเลทะเลทะเลหาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมูป่า กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเลทะเลทะเลเมื่อตะวันตกดินตะวันตกดินตะวันตกดินเห็นเครื่องบินผ่านไป หาหอนทันใด สุขใจจริงๆจริงๆจริงๆ
กรรมการเจ้าค่ะพร้อมสามสี่
กรรมการกรรมการเจ้าคะโปรดเมตตาสีเขียวเราหน่อยสีเขียวของเรามีน้อยสีเขียวของเรามีน้อยโปรดเมตตาหน่อยนะคะกรรมการนะคะนะคะกรรมการ
เชิดหญิงจริงๆนะจ๊ะสวยเลิศเชิดกว่าสีอื่นไหนๆสวยเลิศเชิดหญิงกระเด้งออกไปสวยเลิศเชิดไว้กว่าใครทุกคน ฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายลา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  มันมีมันมีมันมีขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวมันมีไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลาไปเอาไม้แย่รูทุก แถบคันคันมันมันปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยเอาออกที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 
สีเหลืองมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหมสีแดงมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ ไหม
อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไปแล้วมอต้องคนดีอย่างมีสติที่เปลี่ยนไปเป็นเติร์ดแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอเมีย so hurt so hurt
สวยสวยอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับสีเขียวหน่อยจ้า โอ้โห มีสกอยด้วยมีสกอยด้วย